ครับผมชื่อชัชวาลเวียล่าอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งหมู่ห้าตำบลบางน้ำเชี่ยวอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี บ้านโพคาพิวัฒน์ครับ หันมาทำนาข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะครับ ที่หมู่บ้านนี้ ตั้งแต่เริ่มทำมาเนี่ยได้ไปรับพันธุ์ข้าวมาจากมอเกษตรกำแพงแสนโดยดรอภิชาติวรรณวิจิตรเป็นผู้ผลิตพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้มา พอมาทำแล้วเนี่ยเดิมเราทำสองสายพันธุ์ เดิมเราทำสองสายพันธุ์ปรากฏว่า สายพันธุ์ที่ทำไปแล้วเนี่ย มีข้าวไรซ์เบอรี่ที่ขายตรงได้สู่ผู้บริโภค แต่อีกสายพันธุ์หนึ่งต้องขายโรงสีหรือกลุ่มสหกรณ์ต่างๆที่เขารับซื้ออยู่ ซึ่งมันไม่คุ้มกับการลงทุน อันที่สองนั้นเป็นข้าวที่ต้านต่อโรคและแมลง ทุกชนิด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำไปแล้วเนี่ยจึงบอกว่า ข้าวพันธุ์ไหนก็ได้ที่เราทำแต่ว่าต้องเป็นข้าวที่มีมูลค่าเพิ่มขายได้มีกำไร เพราะชาวนาทุกวันนี้ทำข้าวแล้วไม่มีกำไรพบแต่ภาวะการขาดทุนและอีกประการหนึ่งเป็นข้าวที่ ผลิตง่ายครับทำง่ายผลิตง่ายให้ผลผลิตสูง นะครับ ต้นทุนต่ำแล้วผู้บริโภคทั้งหมดเนี่ยต้องการเพื่อไปบำรุงรักษาร่างกายตัวเองที่เจ็บป่วยอยู่เช่นมะเร็งและเบาหวาน นะครับ